นะครับลอยเคราะห์นะครับลอยสิ่งที่ไม่ดีออกจาก ร่างกายของตัวเองนะครับ ก็คงจะลอยไม่ได้นานนะครับเดี๋ยวก็คงจะอันตรธานหายไปนะฮะโดยเฉพาะน้ำตกหนตัวนะครับสองข้างทางเป็นทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับเป็นพื้นที่ที่
ชุมชนบ้านโป่งคำนะครับ วัดโป่งคำนะครับ โดยการนับที่ นำ เป็นวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 นะครับ เป็นวันลอยกระทงเผ่านะครับเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐพร้อมคณะกฐิน เป็นศาสนพิธีกร อิมินา สักกาเรมิ
มาสัมพุทธัสสะ นะโม มิ
ทุติยัมปิธัมมัง
เวระมะ
ปัญจ
นาเวระ
สาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทิน
ประธานกฐินนะครับท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่านะครับ เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนะครับพร้อมคณะนะครับได้ บ้านโป่งคำนะครับ แล้วก็ทางหน่วยงานองค์กร
พูดเสร็จแล้วท่านต้องปล่อยมือนะครับ
ก็จะนับให้นะครับ 1 2 3
แต่เดี๋ยวนับให้ 3
สาธุ
ชาครานนท์ แล้วก็มี ท่าน รัตนะ สังกัปปาจันโทปนรโส
วัดโป่งคำนะครับ ซึ่งที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับตอนที่ผมยังดำรงตำแหน่ง เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ แล้วก็อาจารย์แหม่มก็ เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน ได้รับมอบหมายจากคณะรัฐมนตรีให้กำกับดูแลจังหวัดน่านและจังหวัดแพร่ ผมในฐานะที่เป็นคนเหนือเป็นคนเมืองเหนือนะครับ ก็จะเดินทาง มากับอาจารย์แบบทุกครั้งในการที่รับนโยบายภาครัฐ ให้มาดูแลพี่น้องชาวจังหวัดน่าน นะครับ หลายๆโครงการ นะครับที่มันถูก เก็บไว้ในลิ้นชัก ซึ่งเป็นโครงการพัฒนา จังหวัดน่านทุกๆอำเภอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพัฒนาวิทยาที่ โปร่งแยง ที่เชียงใหม่ ซึ่งเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จ นะครับซึ่งเป็นโครงการตัวอย่างเนี่ยอย่างโครงการดีๆมันเกิดขึ้นเยอะแยะนะครับ ผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ขอโอกาสแนะนำแค่นี้เนาะ นะครับผลบุญที่เราได้ทำวันนี้ คณะสงฆ์ได้ ให้พรพวกเราแล้วขอให้พรเหล่านั้นกลับไปหาท่านนะครับ
พอจิตรดาแล้วเนี่ย
ทำหน้าที่เลยนะครับกรรมการครับของเราเนี่ยนะครับผมจะได้ไป
จากนี้ครับท่านสร้าง อะไร
ทำหน้าที่อยู่ที่บนดอย
จะรีบ รักษาให้ดีสดสบุญสิงห์ครับยุทธพุทธครับ
นะกรรมการมาตรงนี้เลยครับมาจะมาพอกันนะครับผมจะช่วย
เจริญพรโมทนาสา